บนทะเลดีกว่านะฮะก็คือที่เกาะหลีเป๊ะนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเองเคยได้ยิน นะครับชื่อเสียงเรียงนามของเกาะหลีเป๊ะมาแล้วนะครับว่าที่นั่นน้ำทะเลใสมากนะครับนะฮะมีความเป็นธรรมชาติมากเลยนะฮะแล้วก็ได้ไปดำน้ำดูปะการังนะครับดูปลาการ์ตูนดูอะไรเนี่ยสัตว์น้ำที่อยู่ในบริเวณเกาะหลีเป๊ะนะครับซึ่งเขาจะมีเรือพาไปดูตามเกาะแก่งต่างๆนะครับก็ จะเป็นชีวิตที่มันชิล มิกสุดๆอ่ะนะเพราะฉะนั้นครับเราจะไปเกาะหลีเป๊ะกันนะครับก็คือประมาณเดือนธันวานะครับก็คือวันที่ช่วงกลางเดือนนะครับ13ถึง15ธันวา นะซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีมรสุมแล้วนะครับเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับนะเมื่อเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ทะเลก็จะใสนะครับถ้าหน้าฝนมันก็จะขุ่นๆเนาะ นะอันนี้คือเขาไม่เรียกว่าเป็นหน้าไฮแล้วนะครับนั้นก็จะใสมากบนเกาะก็จะค่อนคึกคักนะบนนั้นก็จะมีถนนคนเดินนะครับซึ่งเราสามารถที่ไปเดินเที่ยวเดินอะไรนะครับก็สนุกสนานมากเลยและข้อสำคัญคือ เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของโควิดก็จะไม่ค่อยมีคนต่างชาติแล้วนะครับก็จะเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยวกันนะครับก็จะโอเคนะครับก็น่าจะปลอดภัยนะครับนะก็ เนื่องจากว่าเราจะไปเที่ยวกันเดือน ทีแรกเราตั้งใจจะไปเที่ยวเดือนพฤศจิกานะครับแต่พฤศจิกาเนี่ยสถานที่มันเต็มนะครับ มันยังไม่ลงตัว นะเราก็ไปเดือนธันวาแทนพอเดือนธันวาปุ๊บก็เป็นโชคดีนะครับที่ยังมีเวลาอีก1เดือนก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้ที่จะให้ทุกท่าน นะครับ ทำคุณสมบัติที่จะขึ้นตำแหน่งรูบี้นั่นเองเพราะฉะนั้น ทุกท่านสามารถทำคุณสมบัตินะครับตั้งแต่บัดนี้เลยนะตั้งแต่ต้นเดือนนะ วันนี้เพิ่งวันที่3เองนะครับเหลือเวลาเยอะมากเลย27วันนะครับ จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนนะครับนะเพื่อที่จะทำคุณสมบัติที่จะไป เที่ยวด้วยกันนะครับที่เกาะหลีเป๊ะนะครับหลายคนคงประทับใจนะฮะที่เราไปท่องเที่ยวนะครับล่องเรือยอชต์กันนะครับตำแหน่งเจดกันแล้วนะครับเมื่อเดือนที่แล้วที่เราไปล่องเรือยอชต์กันที่พัทยานะผมเชื่อว่าหลายๆคนคงสนุกสนานนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนนะพลาดทริปนี้นะครับเพราะทริปนี้เนี่ยครับผมบอกเลยว่ามันจะสุดๆนะครับมันจะมันกว่านั้นเยอะเลยนะไม่อยากให้พลาดเลยนะครับนะเพราะว่าที่พักที่เราจองไว้เนี่ยพูดง่ายๆเดิน5 ก้าวก็ลงทะเลเลยนะครับนะ แบบพื้นทรายนี่ขาวละเอียดนะครับมองไปนี่เห็นปลาการ์ตูนนี่นะตีกรรเชียงเลยครับเล่นน้ำอยู่เลยนะครับนะประมาณนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือกที่พักที่ไปอยู่ริม นะครับบนชายหาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านตื่นมาเนี่ยโอ้ยมองออกไปนอกห้องก็เห็น ทะเลที่มันสวยเลยนะฮะ นะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของ อาหารการกินทั้งหลายก็จัดแบบจัดเต็มมาเอาเลยดีกว่านะครับจัดเต็มนะกินแบบประเภทต้องร้องขอชีวิตกันเลยดีกว่านะแล้วก็รวมทั้งเครื่องดื่มนะครับนะทั้งแอลกอฮอล์ไม่แอลกอฮอล์นี่เดี๋ยวจัดให้อย่างเต็มที่เลยนะครับนะเที่ยวกับ Top Up Tourist นี่คือเที่ยวนะไม่ใช่สัมมนา นะครับ ธุรกิจเรานะครับไม่จำเป็นเลยครับต้องมาสัมมนากันนะครับถ้ารางวัลท่องเที่ยวก็คือท่องเที่ยวนะครับและทุกคนไปนี่นะครับไปแบบประเภทไม่ต้องพกตังค์ไปสักบาทเดียวแล้วก็เที่ยวได้นะครับนะเพราะว่าทุกอย่างฟรีหมดนั่นเองนะครับอันนี้คือผมเชื่อว่ามันเป็นรางวัลที่พิเศษสำหรับคนที่ เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายนะครับแล้วก็ทุ่มเทนะครับนะฮะ โอ้มีไวน์ไหมนะครับไม่มีไวน์นะคุณมาร์คนะไม่มีไวน์นะครับนะฮะ ส่วนใหญ่เราจะมีแต่ เหล้านะครับนะฮะมีแต่เหล้านะครับถ้าส่วนใหญ่นะครับนะฮะ ไวน์มันรสนิยมคนไม่เหมือนกัน นะครับนะฮะเราเอาเน้นเหล้าดีกว่านะครับนะฮะ โอเคนะครับคราวนี้ ก็ เรามาดูเลย นะฮะว่าวันนี้เราจะ เนื่องจากนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยครับผู้นำเราทุกคน นะครับวันนี้ตกผลึกแล้ว ตกผลึกถึง แนวคิดวิธีคิด กลยุทธ์ นะครับวิธีการทั้งหลายนะครับนะเราดูได้จากการเติบโต ดูได้จากการขับเคลื่อนองค์กรวันนี้นะครับไม่มีใครรอใครแล้วนะครับทุกคนวิ่งนะครับช่วยทีมงานช่วยสายงานกันอย่างเต็มที่เลยนะครับนะฮะผู้นำตอนนี้กระจัดกระจายนะครับไปตามจังหวัดนะครับหัวเมืองต่างๆแต่ใครยังนิ่งๆอยู่ยังมองไปว่าเอ๊ะทำไมไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยคุณต้องคิดดูคิดต้องกลับมาหันมาพิจารณาแล้วนะครับว่าถือว่าคุณกำลังพาตัวเองหลุดออกนอกแรงดึงดูดนะฮะออกนอกบรรยากาศแล้วนะคือยัง อยู่ยังไม่รู้เอ๊ะทำไมวันนี้ฉันว่างจังเลยนะไม่รู้จะคุยเรื่องเขาอัพสุกับใครแต่เนี้ยคือบอกได้เลยครับอันนี้คุณกำลังห่างคุณกำลังหลุดออกนอกบรรยากาศแล้วนะเพราะฉะนั้นรีบดึงตัวเองนะครับเข้าสู่บรรยากาศซะนะครับวันนี้ติดต่อไปที่ผู้นำ upline ที่ประสบความสำเร็จ นะครับ upline เป็นสำเร็จวันนี้มีเยอะแยะเลยนะครับดูนะครับตำแหน่งขึ้นกันใหญ่เลยนะครับนั่นแหละครับเราดูตรงนั้นไปเลยนะครับว่าใครที่moving up ขึ้นตำแหน่งไปเราก็พาตัวเองไปหาคนเหล่านั้นไปจัดประชุมร่วมกับ เขานะครับแล้วคุณถึงจะสำเร็จนะคุณอย่าแยกตัวเองเป็นเอกเทศนะครับแยกตัวเองเป็นเอกเทศแล้วคุณยังไม่มีพลังพอหรือแรงดึงดูดมากพอหรือคุณยังไม่รู้อะไรบางอย่างยังไม่ตกผลึกอ่ะเมื่อคุณยังไม่ตกผลึกเนี่ยคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะคุยยังไงให้คน active ให้คนก็ตื่นเต้นนะ ไม่มีกลยุทธ์ไม่มีอะไรใหม่ๆนี่คุยแต่เรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมๆนะครับคุยแล้วมันคนก็ มองคุยเสร็จปุ๊บตาก็เหม่อลอยอย่างเงี้ยนะครับมองไม่เห็นแววเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณรีบปรับตัวเองซะนะครับวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเพิ่งเริ่มต้นนะ เพิ่งเริ่มต้นอย่าทำตัวเองให้พลาดโอกาสนะครับดึงตัวเองเข้าสู่บรรยากาศนะครับว่าวันสองวันนี้ผมพูดถึงเรื่องบรรยากาศพูดถึงเรื่องแรงดึงดูดนะครับพูดถึงเรื่องอย่า นะครับรีบนะเข้ามาสู่บรรยากาศใครหลุดพ้นหลุดจากบรรยากาศเมื่อไหร่คุณก็เหมือนกับขาดอากาศนะครับคุณก็จะตายไปนั่นเองนะครับคนจำนวนมากเลยครับนะบางคนขึ้นตำแหน่งแล้วนะครับคิดว่าตัวเองโอ้สำเร็จแล้วนะครับแล้วคิดว่าเดี๋ยวมันจะสำเร็จไปเรื่อยเปล่าครับหน้าที่คือคุณต้องสอนช่วย downline ให้สำเร็จนะคุณต้องช่วย downline คุณสำเร็จแล้วคุณรู้แล้ววิธีจะขึ้น sapphire ขึ้นยังไงคุณรู้วิธีจะขึ้น jade ขึ้นยังไงว่าหน้าที่คุณต้องไปช่วยให้ downline คุณขึ้น jade ขึ้น sapphire นะคุณถึงจะ move ขึ้นไปเป็นตำแหน่ง ruby pearl แล้วก็ emerald นะครับนะธุรกิจนี้สำเร็จคนเดียวไม่ได้นะครับไม่ใช่คุณสำเร็จแล้วโอ้ฉันสำเร็จแล้วฉันพอละฉันถือว่าฉันสำเร็จแล้วฉันไปทำอย่างอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่แหละครับคนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวก็เพราะอย่างนี้นะครับเดินแล้วหยุดนะครับนะถ้าคุณเดินต่อเนื่องยังไงคุณก็ถึงเส้นชัยแต่ถ้าคุณเดินแล้วหยุดเดินแล้วหยุดนะครับไม่มีทางถึงเส้นชัยแน่นอนนะครับหลายคนก็สุดท้ายแล้วก็จะไปแพ้ภัยตัวเองนะอับอายขายหน้าไม่กล้าเจอหน้าเพื่อนฝูงไม่กล้าเจอหน้าคนเพราะคิดว่าตัวเองกลายเป็นปมด้อยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่นะครับนะคนเรามีผิดมีพลาดนะครับถ้าเราผิดเรายอมรับความผิดพลาดแล้วเรากลับนะครับกลับมาปรับปรุงกลับมาทำอะไรทุกคนดีใจหมดนะเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ตัวเองนะครับไปสู่จุดที่คิดว่าเราต้องปลีกตัวหรือแยกตัวออกไปเพราะเราต้องเกิดความอับอายขายขี้หน้าอย่าธุรกิจนี้ไม่มีใครมา สมน้ำหน้ามาขายขี้หน้าหรือมาซ้ำเติมไม่มีทุกคนมีแต่ให้กำลังใจกันนะครับนะทุกคนอยากจะช่วยอยากจะไปช่วยกันทำให้สำเร็จนะครับนะอันนี้ขอให้ทุกคนปรับ mindset ให้ใหม่สมัยนะครับนะ โอเคนะครับ ก็ วันนี้ครับเรา นะครับก็จะนะครับสำหรับคนที่